สวัสดีครับผมนายเฮลครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับ และข้างหลังผมคือ ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT ตัวล่าสุดครับ เพิ่งเปิดตัวไปในจีนไม่นานครับ แล้วก็ราคาที่เนี่ยประมาณ แปดแสน ถึง หนึ่ง ล้านต้นๆ เท่านั้นครับ เป็นรถทรงแบบ WAGON นิดนึง แต่ท้ายแบบตัดท้ายลาดแบบ Sportback ถ้าท้ายเทียบง่ายๆ ผมว่ามันคือ Taycan Cross ครับ แต่นี่คือของ ZEEKR ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT และตลาดโลกก็คือชื่อ เจ็ด GT แถมรุ่นนี้มีลุ้นเข้าไทยมากกว่า ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่คนถามหากันเนี่ยจะหาพวงมาลัยขวาได้ค่อนข้างยาก แต่พอเป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT เขาบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะเข้าไทยง่ายกว่า และก็มีลุ้นมากกว่านะครับ ทาง ZEEKR ไทยก็พยายาม fight กันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามารู้กันว่าในปี สอง ปีนี้มันจะมาเมื่อไหร่ เพราะว่าตอนนี้เป็นพวงมาลัยที่ของจีนก่อนเท่านั้น แล้วก็กว่าจะพัฒนามาเป็นพวงมาลัยขวา ก็ต้องใช้เวลากันสักเล็กน้อยครับ ZEEKR ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT นะครับก็จัดพัฒนามาต่อเนื่องจาก ศูนย์ศูนย์เจ็ด หรือว่าคล้ายๆกับตัว เจ็ด เอ็กซ์ ที่จะเข้าไทยต่อจากนี้นะครับ แต่ดีไซน์ภายนอกภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าไฟหน้า Stargate ให้มาครบเหมือนเดิมนะครับ นี่แล้วก็เซ็นเซอร์ Active Aero ต่างๆ มีมาครบ แต่ที่ต่างกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ทั่วไปคือช่องดักลมตรงนี้ครับ เนี่ยอันนี้มีความแตกต่างกัน แล้วก็ตัวล้อก็มีความแตกต่างกัน อันนี้ก็จะเป็นรุ่นมาตรฐานนะครับผม ซึ่งตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT เนี่ย ก็จะมีแบตเตอรี่ทั้ง เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาวแล้วก็ หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อาวชาร์จไว แปดร้อย โวลต์ ห้าร้อย กิโลวัตต์ DC ชาร์จไวมากๆครับสำหรับตัวนี้ ถือว่าเป็นรุ่นที่ชาร์จไวที่สุดของทาง ZEEKR ด้วยนะครับ สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้น แล้วก็เราเห็นว่าตัว GT เนี่ยท้ายมันจะลาดแบบนี้ครับ นี่จะเป็นแบบทรง WAGON แต่ท้ายตัดเอียงๆหน่อยนะครับ จะคล้ายๆกับตัว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แต่เนี้ยจะมีความเป็นยุคใหม่มากขึ้น และก็ทันสมัยมากขึ้น นี่คือ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะมีความเหลี่ยมสันมากกว่า แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ยังคงใหญ่กว่าเล็กน้อย กว้างกว่าเล็กน้อยนะครับ แต่อันนี้เราจะเห็นว่าภาพรวมด้านท้ายเนี่ยมี feel ต่างกันพอสมควรนะระหว่างรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่แบบนี้ อันนี้แล้วแต่ชอบครับ ไฟท้าย light bar แนวยาวนะครับ ไฟเลี้ยวในตัวกล้องด้านหลังมาครบ โลโก้ ZEEKR ด้านหลังมีไฟแบบนี้ แล้วก็ไม่มีใบปัดหลัง หลังคา glass roof ขนาดใหญ่นะครับ จัดเต็มมาก มี rack หลังคาด้านบนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยสามารถใส่ของได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ใส่จักรยานขนของแคมปิ้งได้สบายๆครับ แล้วก็มีออปชันประตูไฟฟ้ามากมายสำหรับตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT คันนี้ครับล้อคันนี้ให้มาขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นตัวขับหลังแล้วก็ช่วงล่างปกติ ซึ่ง ศูนย์ศูนย์เก้า ซึ่ง ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT ก็จะมีช่วงล่างถุงลมแล้วก็ขับสี่ ถ้าตัวแรงเนี่ยล้อจะเป็นอีกลายหนึ่งแล้วก็เบรกเป็นอีกสีหนึ่งแล้วก็จานเบรกใหญ่ขึ้นครับ แต่นี้ก็จะเป็นช่วงล่างแบบปกติปรับสูงต่ำไม่ได้ แล้วก็การเก็บงานก็ถือว่าดูดีตามสไตล์ ZEEKR เซนเซอร์ด้านข้าง ตรงนี้ต่างๆครับก็เป็นแบบ Stargate ยาวต่อเนื่องมามีกล้องสองตรงนี้ กล้องตรงนี้ด้วยกล้องตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็กระจกแบบ frameless ตามสไตล์ของ ZEEKR ที่เหมือนกับรุ่นอื่นนะนี่แล้วก็ประตูนะครับเป็นประตู frameless ไฟฟ้าด้วยนะ นี่ประตูไฟฟ้านะครับผมเหยียบเบรกก็จะปิดเข้าไป การเก็บงานถือว่าดูดีครับแม่ แม้จะเป็น frameless นะครับ แต่เรื่องของพวกวัสดุกระจกต่างๆนะก็ถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจครับนี่ประตูไฟฟ้าแบบนี้ มีจอข้างๆนะครับ แล้วก็ rack หลังคาที่ผมบอกไปก็จะเนี่ย รับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมถือว่าเยอะมากกระจกหลังเป็น Privacy แล้วก็ กระจกตรงนี้เป็นแบบ สอง ชั้นนะครับ การเก็บเสียงแน่นอนว่าจะดีกว่า หนึ่ง ชั้น แต่เมื่อเป็นกระจก สอง ชั้นแบบนี้ก็จะมีฟีเจอร์ทุบกระจกเหมือนตัว เซเว่น เอ็กซ์ นะ อันนี้ก็จะเป็นข้อได้เปรียบแตกต่างกันลำโพงเป็น Zeekr Sound และจะหมดสัญญากับ Yamaha ไปแล้วนะครับเลยทำให้ต้องเป็นพัฒนาลำโพงของตัวเอง แต่ผมว่าหลังจากที่เขาพัฒนาเองเนี่ย มันเสียงดีกว่า Yamaha รู้สึกทิศทางเสียงชัดกว่า Yamaha เนี่ยเสียงมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่พอเขาวิจัยเองทำเองผมว่าเสียงดีขึ้น ยังไงก็ลองฟังกันประตูไฟฟ้ากดเปิดปิดตรงนี้ได้นะครับนี่ แล้วก็ด้านหลัง เป็นท้ายตัดมาแบบนี้ทรง จี ที แล้วก็ที่ชาร์จ ห้าร้อย กิโลวัตต์ ดี ซี Fast Charging แบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ครับ แล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่ชาร์จไวที่สุดของ Zeekr ตอนนี้ไวกว่า เจ็ด เอ็กซ์ ไวกว่าทุกๆ คัน แล้วก็ถือว่าไวกว่ารถจีนหลากหลายคันนะครับ แล้วก็ด้านหลังมีไฟนะครับ ducktail สีดำกล้องด้านหลังมีมาให้ แล้วเปิดฝาท้ายยังไงล่ะใช่ไหมครับ ปุ่มอยู่ข้างล่างตรงนี้ ซึ่งตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด จี ที ก็จะมีออปชันที่มีกดเพิ่มตู้เย็นตรงนี้ได้ครับ จะกดออปชันเพิ่มใส่ตู้เย็นตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตกแต่งได้อีกแบบหนึ่งแล้วแต่รุ่นย่อยนะครับ แต่การใส่ของด้านหลังถือว่าเยอะเอาเรื่อง การพับเบาะเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ นะ แล้วก็อันนี้เป็นภายในดำ ซึ่งผมไปดูที่งานมอเตอร์โชว์มาเนี่ยเป็นภายในสีดำแดงถือว่าสวยครับ แต่นี้ก็ถือว่าเรียบๆอีกแนวหนึ่ง แล้วก็การพับเบาะนะครับผมก็สามารถดึงพับตรงนี้ได้ความจุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ลิตรเลยนะเมื่อพับเบาะลงไป แล้วก็การพับเบาะเนี่ยเราสามารถกดนี้ปั๊บ ก็ค่อนข้างมีเนินนิดหน่อย แต่ก็ถือว่า เนี่ยใส่ของยาวๆได้นะ แต่อาจจะไม่ได้เรียบมากนะ ก็ตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด จี ที นะครับ ก็วิ่งได้ไกลถึง แปดร้อยยี่สิบห้า ซี แอล ที ซี ในสเปคตัวแบตใหญ่แล้วก็ขับหลังนะครับ แล้วก็จะมีขับ สี่ แบตร้อย ขับ สี่ แบต เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาร์ แล้วก็ขับหลังแบต เจ็ดสิบห้า กับแบตร้อยครับ ระยะทางก็แตกต่างกันไป แต่ตัวที่วิ่งได้ไกลที่สุดเนี่ยคือ แปดร้อยยี่สิบห้า ซี แอล ที ซี และตัวขับ สี่ ของเขา ศูนย์ถึงร้อย สองจุดเก้าห้า วินาทีเท่านั้น ในแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์ถือว่า พละกำลังอัตราเร่งแรง แบตชาร์จไวมากๆครับ แล้วก็เรื่องของพวกราคาของแถมต่างๆ ที่จีนราคาดีมากประมาณ แปดแสน ถึงล้านต้น มีของแถมมากมาย แล้วก็พวกระบบช่วยเหลือการขี่ LiDAR เซ็นเซอร์รอบคัน กล้องรอบคันมากกว่า สิบเอ็ด ตัว ค่อนข้างจัดเต็มครับ รองรับ G Pilot เรามาดูภายในกันสักหน่อยครับ ประตูไฟฟ้านะครับ นี่ก็จะมีเซ็นเซอร์ ถ้าแบบมีคนบังหรือว่ามีอะไรบังก็จะไม่เปิดให้ เปิดให้นิดหน่อยเท่านั้นนะครับ แล้วก็ภายใน อันนี้สีดำอาจจะไม่ได้หวือหวามาก นี่พวงมาลัยประมาณนี้ ทรงสไตล์ Zeekr เขานะครับผม แล้วก็เหยียบเบรก ประตูก็จะปิด พร้อมกับ Ambient Light ที่มันต่อเนื่องเป็นเส้นเดียวกัน ช่องแอร์ปรับไฟฟ้า Head Up Display สามสิบสาม นิ้วขนาดใหญ่มาก ลำโพง Zeekr Sound ช่องแอร์อยู่ด้านบน อันนี้ก็บังจอน้อยลงกว่าเดิมนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ช่วยทำให้จอเย็นขึ้นนะ ก็ถนอมหน้าจอได้แหละ เป็นเทคนิคโกงๆของ Zeekr เขานิดหน่อย แต่พวกจอที่มันสไลด์เนี่ย เหมือนรุ่นใหม่ๆ Zeekr จะไม่ได้ใส่พวกจอสไลด์มาให้แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้แบบจำเป็นมากนัก แล้วก็มีคีย์ลัดมาให้ซอฟต์แวร์กดเปิด ที่เก็บของด้านข้างนะครับผม Ambient Light ตรงนี้แนวยาว ซึ่งซอฟต์แวร์ที่เนี่ยถือว่าดีครับ แต่ในการอัปเดตเนี่ย ก็ถือว่าแล้วแต่นะ แล้วแต่ประเทศจริงๆ ในไทยก็พยายามแก้ไขกันอยู่ครับ แล้วก็เสียงปรับได้มากขึ้นกว่าเดิม ในเรื่องของ อี คิว แล้วก็โทนเสียงมิติเสียงต่างๆ อ่ะอันนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ นี่มี Zeekr Ad นะครับ เอ ไอ มาให้ครบ นี่ เอ็น แซด พี นำทางเทพของ Zeekr ในจีนเนี่ยสามารถใช้ได้เต็มระบบเลย แล้วก็รีโมทจอดรถอะไรให้มาครบ Ambient Light ก็ปรับโทนสีความสว่างได้นะครับ นี่ แล้วก็ไฟด้านหน้าก็จะเป็น Stargate ซึ่งเปลี่ยนตัวอักษรต่างๆได้ แล้วก็อันนี้ปรับโหมดการขับขี่ได้นะ อ่าจริงๆ ยู ไอ ยู ไอ ก็คล้ายๆกับ Zeekr รุ่นอื่นนั่นแหละ ไม่ต้องเปลี่ยนภาษาก็พอเข้าใจได้นะครับ แล้วก็นี่เลื่อนรถตรงนี้ได้ แล้วก็โหมดเพชร โหมดนอน โหมดแคมปิ้งมาให้ครบเลย เบาะก็เป็นทรงใหม่ด้วยนะครับผมเล่น detail ดูดีนะ เนี่ย detail การเก็บงานนี้มีคล้ายๆหนังกลับเข้ามาเสริมให้ แล้วก็เดินด้ายสีส้ม และผมชอบคือตรงนี้เขาบุคล้ายๆกำมะหยี่เข้ามาเพิ่มด้วย เนี่ยกำมะหยี่เนี่ยทำให้มันดูแบบเนียนขึ้นจากรุ่นปกติมันจะเป็นพลาสติก แต่พอเนี้ยบุเข้ามาให้ ในไทยก็ถ้ามาก็ไม่อยากให้ตัดนะ พวกนี้ทำให้รถดูพรีเมียมมากขึ้น ที่ส่องไฟนะครับผม แล้วก็นี้ก็ดึงออกมาได้ อ่า แต่ยืดออกมาไม่ได้ ไฟ แอล อี ดี มาให้นี่ เปลี่ยนสีได้เหมือนเดิมนะ สไตล์เอกลักษณ์ของเขานะ นี่หน้าจอต่างๆนะครับ และคอนโซลกลางก็จะยกเครื่องใหม่ไม่เหมือนกับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด และมีปุ่มมาให้นะครับ ล็อกรถ เปิดฝาท้าย ปุ่มจริงๆมีมาให้อยู่ แล้วก็ชาร์จไร้สาย สอง เครื่อง มีเป่าลมเย็นทั้ง สอง อัน ที่เก็บของ ที่วางแก้ว Ambient Light สอง จุด และก็ตรงนี้ก็มีการเก็บงานบุนุ่มมาให้เยอะขึ้นนะครับ นี่ เออ ผมว่า detail เนี้ยดูดี ถ้าเป็นเบาะ two-tone นี่ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งด้วย แล้วก็จะมีตู้เย็นนะครับ ผมกด option เพิ่มตรงนี้ได้ อันนี้ก็เป็นช่องปกตินะ แล้วก็คอนโซลนี้จะไม่ได้มี สอง ชั้นปิดทึบนะครับ เออ อันนี้แอบน่าเสียดาย ไม่ได้มีที่เก็บของมาให้ตรงกลางนะ แต่พวกตำแหน่งการขับผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ไม่ได้เบียดอะไรมาก ประมาณนี้ ส่วนด้านหลังกันหน่อยนะฮะ นี่ ด้านหลังเนี่ยก็มีหลายจุดที่เขาพัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนๆนะครับ ผมรู้สึกว่าฟีเจอร์เนี่ย มากขึ้นกว่าเดิมนะ แต่เนี้ยนี่อย่างที่ผมบอกคือจะมี option ที่สามารถกดพับเบาะได้ ไฟฟ้าคือเอนเบาะแบบไฟฟ้าได้ทำให้อาจจะพับเบาะเรียบไม่ได้นะครับ แต่ก็กดอันนี้เป็นไฟฟ้าได้ แล้วก็ด้านหลังนะครับ การเก็บงานพวกขอบประตูลำโพงของ ZEEKR Sound นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะ นี่ก็ detail ดูดี บุนุ่มมาให้ตรงนี้ทุกจุดเลยยกเว้นแค่ข้างล่างตรงนี้เท่านั้นครับนะแล้วก็ปุ่มเปิดสลักประตูจริงๆ ก็จะอยู่ด้านล่าง อันนี้คือปุ่มสวิตช์ไฟฟ้า ส่วนข้างในนะครับ เราไปดูซะหน่อยปึ๊บอ่าข้างในผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมื่อกี้คือเบาะถอยมาค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยพื้นที่ก็ยังเหลือนะ แล้วก็ตรงนี้จะมี magnetic link นะครับ คือเอาอุปกรณ์เสริมที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยมาแปะตรงนี้เข้าไป คล้ายๆกับของ เอ็ม จี ไอ เอ็ม นะครับ แต่ของ เอ็ม จี จะเป็นอีกทรงหนึ่ง อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม มันจะเหมือนอันนี้เนี่ยแปะ iPhone ไม่ได้ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมมาเพิ่มอีกทีหนึ่งก็จะแบบเหมือนเอาอะไรมาแปะตรงนี้ได้ เป็นข้อต่อเพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีที่ห้อยของ แล้วก็อุปกรณ์เสริมติดตรงนี้ได้ ด้านหลัง headroom ก็ประมาณนี้ครับ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นั่งหัวไม่ชนนะ แต่หลังคากระจกยาวถึงตรงนี้เลย ในไทยก็อาจจะมีไออุ่นไหมต้องรอทดสอบ แต่จริงๆกระจก ZEEKR เขามีเคลือบกันมาให้เยอะเหมือนกัน ตัว X จริงๆก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับ คนใช้งานบางคนก็ไม่ได้ติดฟิล์ม อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานแต่พื้นที่ข้างหลังก็ประมาณนี้ แล้วก็ตรงขอบประตูนะครับ นี่มี ambient light ข้างล่างจุดหนึ่งแล้วก็ขอบข้างบนนิดหน่อย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวเบาะนะครับ เข็มขัดสีแดง ตรงนี้ก็มีบุนุ่มมาให้ตรงที่วางแขนนะ แล้วก็นี้ก็บุมาให้กำมะหยี่ แล้วก็หัวหมอนเนี่ยก็จะเกือบชนนะครับ แต่ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ ยังไม่ชน นี่การเก็บงานเปิดทะลุไปด้านหลังได้เหมือนกันนะครับ เปิดได้ปึ๊บ อ่ะ นี่ เราสามารถหยิบของตรงนี้ได้ แล้วก็ปิดเข้าไป หรือว่าใส่ของให้มันทะลุได้ เอ้ย เป็นแม่เหล็กด้วยนะ นี่ปึ๊บ อ่า แล้วก็ตรงนี้มีที่วางของเก็บของมาให้ ที่วางแก้วสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็แอร์หลังก็จะมีตรงกลางมาให้เท่านั้น แล้วก็ Type C สองจุด อุโมงค์กลางอะไรก็เรียบๆครับ ไม่ได้มีอะไรเกะกะ นี่ก็คือดีไซน์ภาพรวมของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT ภายในนะครับ สีโทนเดียวอาจจะดูไม่หรูเท่าไหร่ แต่ก็เรียบๆ เข้มๆซะหน่อยครับ อันนี้แล้วแต่ชอบ แต่ผมเจอสีอ่อนมา สีแดงดำมาบอกเลยว่าสวยมากนะครับ นี่ประมาณนี้ ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT ยังเปิดตัวในจีนเพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะครับ ทำให้ในไทยหรือว่าตลาดพวงมาลัยขวาก็อาจจะยังไม่ได้เร็วขนาดนั้น กว่าจะพัฒนาพวงมาลัยขวากว่าจะทดสอบอะไรเสร็จ ปรับฟีเจอร์ซอฟต์แวร์อะไรให้เป็นพวงมาลัยขวาเสร็จก็น่าจะอีกพอสมควรนะ คือก็อย่าไปคาดหวังว่ามันจะมาเร็วอะไรขนาดนั้น ก็จะเน้นไปที่ เจ็ด เอ็กซ์ ไปก่อน เจ็ด เอ็กซ์ จะมาเร็วที่สุดนะครับผมคือภายในปีนี้ช่วงเดือนหกรู้สเปครู้ราคาคร่าวๆกันชัดเจนขึ้น แล้วก็ส่งมอบกันก็น่าจะปลายปีหรือว่าต้นปีหน้า รออัปเดตกันอีกทีนึงก็จะมาสเปคไหนราคายังไงรอลุ้นกันครับ แต่ผมก็พยายามบอกเขาว่าอยากให้กดราคาให้ได้มากที่สุดสำหรับตัว เจ็ด เอ็กซ์ แล้วก็ออปชันบางส่วนก็ จำเป็นไหมก็ต้องรอดูครับว่าในไทยเนี่ยชอบแบบไหน แต่ของ เจ็ด เอ็กซ์ กระจกจะเป็นชั้นเดียวแต่เป็นกระจกหนาพิเศษ แล้วก็กดให้มันแตกได้เวลารถจมน้ำก็จะแตกต่างกับตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT ครับ แล้วก็จะมีความใหญ่กว่าพอสมควรเมื่อเทียบกับตัว ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT ด้านหน้า แล้วก็ เจ็ด เอ็กซ์ ด้านหลัง แต่ดีไซน์เนี่ยเหมือนเอาตัว เจ็ด เอ็กซ์ มาบีบลงไปเหมือนกันนะ ไฟท้ายเส้นสายขอบหลังคา แต่ เจ็ด เอ็กซ์ จะมีความเป็นครอบครัวมากขึ้น มีม่านบังแดดด้านหลัง มีใบปัดหลังมาให้พื้นที่นั่งดีกว่า ช่องเก็บของต่างๆเยอะกว่ารวมถึงประตูก็มีไฟฟ้าให้เลือก แล้วก็มีพวกที่เก็บของตรงนี้ ซึ่งตัว GT จะไม่มีอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนจะแบบบุนุ่มมาให้มากกว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าราคาตัว เจ็ด เอ็กซ์ ในจีนมันแพงกว่าคันนี้ ทำให้ถ้ามาในไทยสมมติ เจ็ด เอ็กซ์ มาไทยล้านเจ็ด คันนี้ก็ต้องถูกกว่าล้านเจ็ดแน่นอนก็พอเดาได้ ถ้าเรารู้ราคาคันนู้น เราก็จะรู้ราคาคันนี้คร่าวๆว่าเมื่อมาเนี่ยมันจะเท่าไหร่ครับ ยังไงก็พาชมคร่าวๆประมาณนี้กับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด GT ผมว่าเป็นรถที่ทรงสวยมากเลยนะ และ Stargate เนี่ย มาไทยไหมผมว่าไม่ต้องเอามาหรอกแต่ไปเอาออปชั่นด้านหลังมาให้ดีกว่า อันนี้ได้ความหวือหวาแต่ราคาก็แพงเหมือนกันนะไอ้ไฟข้างหน้าเนี่ย ผมว่ายอมเอาตัดไฟออกเอาไปเพิ่มเบาะหลังเพิ่มจอหลังให้เพิ่มออปชั่นอื่นให้มันใช้งานได้จริงน่าจะดีกว่าครับ และในคลิปนี้ก็พาชมคร่าวๆแล้วกันนะครับ ผมมาเจอที่โชว์รูมพอดี หวังว่าจะได้ข้อมูลบ้างเล็กน้อยนะ แล้วก็รออัปเดตในเรื่องของ เจ็ด เอ็กซ์ กันต่อไปเรื่อยๆครับว่าจะประมาณไหน ในคลิปนี้ผมนายต้องขอตัวลาไปก่อนจากเซี่ยงไฮ้นะครับ ผมยังไงไว้พบกันโอกาสหน้าขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ